ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่งงานกับอีก ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้ผมมาช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศเย็นๆนะนี่ครับ สวยมากนะครับ วิวเขาเรียกว่าวิวช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับแสงแดดอ่อนๆกระทบกับต้นข้าวเขียวๆนะครับสวยนะครับบรรยากาศเหมาะมากเลยนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่ดินแปลงใหญ่หน่อยนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับการเดินทางก็สะดวกนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลง ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่งงานกับอีกห้าสิบสี่ตารางวาด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละล้านสองนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเราวิ่งออกไปประมาณสี่กิโลกับอีกสองร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่หมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปด้านแถบนี้ นี่นะครับทางนี้จะไปทางถนนใหญ่หมายเลขสามสี่หกนะครับจากตัวนี้นะครับวิ่งไปถนนหมายเลขสามสี่หกนะครับก็อยู่ที่ประมาณเก้ากิโลกับอีกสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงศาลายาก็อยู่ที่สี่สิบแปดกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของทาง เอฟ ซี ผมนะครับจะเข้าสามสี่หกก็ได้นะครับหรือว่าจะมาทางสามสี่ศูนย์ได้เหมือนกันนะครับ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนหมายเลขห้าศูนย์สองสี่นะครับเป็นถนนทางหลวงแผ่นดินเลยนะครับถนนมีหมายเลขนะครับดูถนนนะครับเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะครับไฟก็ไฟสามเฟสน้ำก็มีแล้วนะครับ ครับที่ดินของเราจะเป็นสองส่วนนะครับนะถ้าเป็นแปลงเล็กนะครับ แปลงนี้จะอยู่ที่ ห้าไร่สองงานกับอีกยี่สิบตารางวานะครับแปลงนี้ด้านหน้าเราติดถนนคอนกรีตนะครับด้านหลังเราติดคลองเลยนะครับติดคลองเลยชนิดที่ว่าติดคลองจริงๆนะครับไม่มีถนนมาตัดผ่านไม่มีบ้านใครมาบดบังด้านนี้ติดคลองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงเล็กก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูแปลงใหญ่นะครับส่วนแปลงใหญ่นะครับ เนื้อที่จะอยู่ที่ประมาณสิบแปดไร่สามงานกับอีกสามสิบสี่ตารางวานะครับของเราจะเป็นสองฝั่งเจ้าของขายยกแปลงเลยนะครับนะต้องบอก เอฟ ซี ก่อนนะครับว่า ขายทั้งแปลงใหญ่และแปลงเล็กนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี บอกคุณเสกแปลงเล็กขายไหมไม่ขายนะครับเราต้องบอก เอฟ ซี เลยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ อ่านี่นะครับนี่นี่ ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมเป็นไงเจอเสาเขตด้วยเจอพระเอกด้วยทีมงานผม <laughs> น้ำบูนนะครับ <laughs> แหมวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์นะยืนข้างอ่า รถเลยนะครับของเรานะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับไปนี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเมตรนะครับนี่นะด้านแถบนี้เหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยครับด้านแถบนี้เราจะเห็นเสาอยู่ไหมครับเห็นไหมเนี่ยปึ๊บไปถึงด้านแถบโน้นเหมือนกัน ก็หน้ากว้างห้าสิบห้าเมตรเช่นกันนะครับแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับหน้ากว้างเท่ากันนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับ นี่นะครับจากนี้นะครับเราตรงไปถึงด้านที่เป็นคลองนะครับ ความลึกจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย หกสิบเมตรครับด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรเนี่ยนะครับ นี่ครับสวยนะนี่ครับ แต่ด้านแถบนี้คือจะ เหมาะสำหรับท่านที่จะปลูกบ้านเนี่ยแปลงด้านแถบนี้เหมาะนะครับเพราะว่าแปลงนี้ด้านหลังคือเราติดบรรยากาศวิวคลองนะครับ ติดคลองแล้วก็ไม่มีบ้านคนมาบดบังบรรยากาศของเราเนี่ยครับตัวนี้เราเหมาะที่จะปลูกบ้านนะส่วนด้านส่วนแปลงใหญ่นะครับเราจะ ทำเป็นโคกหนองนาปลูกป่านะครับหรือว่าจะทำเกษตรแบบพอเพียงเนี่ย ด้านแถบแปลงใหญ่ก็เหมาะนะครับ เนี่ยถนนหนทางของเราเนี่ยดีนะครับดีมากเลยนะครับ ถนนกว้างนะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านทางน้ำนะครับนะนี่ครับ คือทางเจ้าของเขา ทำ ทางเนี่ยนะครับหน้าร่องน้ำปุ๊บเนี่ยครับลอดใต้ถนนนะครับ นี่นะครับลอดใต้ถนนเสร็จปุ๊บนะครับก็จะไปโผล่ฝั่งนู้นเลยนะครับ นะครับฝั่งที่เป็นแปลงใหญ่นะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับเราเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ ของเรานะครับกันไว้เป็นถนนนะครับโอกาสที่จะขยายถนนหรือว่าอะไรเนี่ยมีเยอะนะครับเพราะว่านี่ไหมนี่ครับ ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยครับแล้วก็ส่วน เนี่ยถัดจากเสาเขตเราขึ้นไปนะครับเนี่ยไหมตรงชายขอบเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยชายขอบเนี่ยก็คือส่วนที่เขากันไว้นะครับ เราถมให้เต็มนะครับเรายังมีพื้นที่หน้าบ้านนะครับเหลือขอบถนนนะครับเผื่อเราจะ ค้าขายหรืออะไรอนาคตเนี่ยได้นะครับเนี่ยกันไว้เป็นถนนค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยอยู่แนวแนวนี้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับเนี่ยผมหมุนตัวไปนี่นะ เนี่ยครับเราไปนี่เลยนะครับหน้ากว้างอยู่ที่อ่า ห้าสิบห้าเมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับเนี่ยไปนี่ก็ไปนี่เลยนะครับของเรานะครับคันนี้นะครับจะมีอยู่ ของเราครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ของเจ้านี้นะครับที่เขาปลูกมะพร้าวไว้นะครับจะมีอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะอยู่นี่นะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย นั่นคือเสาเขตเราเนี่ยครับเนี่ยเสาเขตเราก็มานี่นะครับ ป่านนี้เราก็ตรงไปนี่เลยนะครับ ส่วนด้านแถบนี้นะครับเราจะ ทางเจ้าของเขาเขาขุดขึ้นมาแล้วนะครับเราจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมก็ได้นะเนี่ยครับเพราะว่าทางเจ้าของก็เริ่มเอาต้นไม้มาปลูกมั่งแล้วนะครับส่วนที่เป็นต้นมะพร้าวเนี่ยครับ ของเจ้านี่ครับ นี่ครับถ้าถ้าจับต้นมะพร้าวฝั่งนี้นะนี่ครับมาแปะอยู่ฝั่งของเราดีเลยนะ เราจะได้ต้นมะพร้าวเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่มาอยู่ของเขานะครับ <laughs> เราจะได้มีต้นมะพร้าวกินเลยนะครับ มาถึงปุ๊บสามารถที่จะเฉาะมะพร้าวขึ้นหลังรถนะครับเอาไปกินที่บ้านได้นะครับ อันนี้เป็นต้นต้นมะยงชิดนะครับนี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ต้นมะยงชิดนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับช่วงแดดร่มลมตกนะ เนี่ยครับได้เห็นบรรยากาศ วิวธรรมชาตินะครับ ของเราเพื่อนบ้านเยอะนะครับเป็นชุมชนนะครับการเดินทางก็สะดวกนะครับ ครับนี่ของเราก็ตามนี่เลยนะครับนะเนี่ยเนี่ย ตรงๆไปนี่เลยนะครับ นี่นะครับช่วงท้ายแปลงที่หนึ่งของเรานะครับหลักเขตเราอยู่นี่นะนี่ครับ ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับไปนะครับ นี่นะครับนั่นคือ จากถนนนะครับเรามาถึงผมนะปุ๊บมานี่เลยนะครับนี่เสาเขตเราอยู่นี่นะครับ ครับความลึกนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับและก็ส่วนทางน้ำนะครับ ทางน้ำทางเจ้าของเขาก็ เนี่ยทำเป็นร่องน้ำครับ เวลาเราจะดึงน้ำไปทำนาทำสวนเราก็สามารถที่จะดึงน้ำเข้าไปได้นะครับ นี่แล้วส่วนด้านนี้นะครับเราติดคลองนี่ครับ น้ำใสดีด้วยนะครับนี่นี่ นี่ไหมนี่ครับ เนี่ยผมถึงบอกว่ามุมเนี้ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยคือแปลงนี้จะเหมาะปลูกบ้านนะครับสำหรับคนที่ อยากจะปลูกบ้านเป็นบ้าน พักริมคลองนะครับแปลงนี้เหมาะเลยนะครับด้านที่เป็นแปลงแปลงเล็กนะนี่ครับ เห็นไหมคลองค่อนข้างที่จะกว้างเหมือนกันนะครับน้ำใสดีด้วยนะครับ แล้วก็ทางกรมชลเขานะครับนะนี่ครับเขากันไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นคือ เสาเขตเรานะครับนะส่วนเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยขึ้นมาตรงคันคันที่ผมเดินนี่นะครับอันนี้จะเป็นของทางกรมชลเขาก็เรียกว่าหัวไร่ปลายนานะครับก็คือเขากันไว้นะครับ กันไว้เยอะนะครับเนี่ยเวลาเราปลูกบ้านนะครับเราก็อาจจะถมโคกนะครับนะเนี่ยครับถมโคกเข้ามา ถึงประมาณเนี้ยนะครับเราก็ปลูกเป็นบ้านของเราคือไม่ต้องถึง ด้านคลองนะครับเพราะด้านคลองจะเป็นของกรมชลแต่ด้านคลองเนี่ยเราสามารถที่จะปรับให้เตียนเลยครับเนี่ยเอาไมคโครเกลี่ยให้เตียนเลยนะ ตัวนี้เราก็ปลูกเป็นที่นั่งพักของเราได้นะครับ แล้วก็ล้อมรั้วนะครับนะเนี่ยครับล้อมรั้วก็คือมาจนสุดของ สุดที่ของเรานะครับ เพราะคนอื่นก็ไม่มาวุ่นวายของเราแล้วนะครับเนี่ยเราก็ ใช้ประโยชน์ของเราได้เต็มที่เลยนะครับในมุมนี้นะเนี่ย เนี่ยนะครับเคลียร์ตัวนี้ออกให้ดีๆนะครับเราจะได้บรรยากาศเอาไว้นั่งพักผ่อนหรือไว้นั่ง กินหมูกระทะอย่างเงี้ยครับกับครอบครัวเนี่ยครับได้บรรยากาศเลย <laughs> ทีมงานผมเดินอยู่ข้างหลังนะครับนะบูนนะบอกว่ากินหมูกระทะด้วย <laughs> ช่วงนี้หมูแพงนะครับหมูแพง เนี่ยครับมุมนี้จะเป็นมุมที่ปลูกบ้านนี่คือจะสวยและเหมาะด้วยนะครับเพราะติดคลองจริงๆนะครับไม่มีคนอื่นมาวุ่นวายของเราละนะครับ เนี่ยเสาเขตเราจะอยู่นี่แม่นี่ครับคันอ่าคันของกรมชลแล้วก็ของเรานะครับเราได้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ต้นนี้นะครับ เนี่ยมุมนี้เราเคลียร์ให้ดีๆเลยนะนี่ครับเราทำเป็นที่นั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่จัดตัดแต่งกิ่งให้สวยให้ดีเลยนะครับเพราะว่าแนวเขตเราจะอยู่นี่นะครับเนี่ย นี่นะครับนี่นี่คือเสาเขตเรานะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ เนี่ยเราตรงขึ้นไปหานี่เลยครับถนนนะครับเนี่ยความลึกก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับจากนี้นะครับ แล้วก็ไปนี่ครับก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเมตรเนี่ยส่วนของเราก็ตรงไปถึงคลองเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงถนนนี่นะครับนะนี่นะ ถนนที่เห็นท้ายกระบะจอดนะครับคือเป็นถนนของเรานะครับที่ทางเจ้าของเขาเนี่ยเอาอาศัยว่าทำแล้วก็วิ่งเข้ามาข้างในเนี่ยครับเนี่ยนะครับตัวนี้เรา ทำให้ดีๆนะเนี่ยครับเอาหินลูกรังปูให้ดีนะครับเรามาปลูกบ้านอยู่นี่นะครับเราได้ถนนแล้วไหมนะครับเอาดินเข้ามาถมสักไร่หนึ่งนะปลูกบ้านตัวนี้ได้สบายๆเลยนะครับสำหรับคนที่ จะปลูกบ้านริมคลองนะครับเนี่ยมุมนี้ได้นะครับ ครับแปลงนี้ห้าไร่ สองงานกับอีกยี่สิบตารางวานะครับ ครับผมพาไปดูแปลงใหญ่นะครับแปลงนี้เดี๋ยวไปเจอกันด้านหน้านะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านฝั่งแปลงสิบแปดไร่สามงานกับอีกสามสิบสี่ตารางวานะครับ นี่นะครับด้านแถบนี้นะนี่ครับเสาเขตของเรานะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับ ปึ๊บไปนี่เลยนะครับนี่นะครับก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเมตรนะครับหน้ากว้างนะครับแล้วก็ความลึกนะครับ จากตัวนี้นะครับเราไปถึงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสามสิบเมตรนะครับนี่ครับตรงๆไปนี่เลยนะนี่ครับเนี่ยที่เราเห็นเป็นพื้นนาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับช่วงนี้ช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะครับช่วงแดดร่มลมตกนะครับโอ้โหไง สวยมากนะครับบรรยากาศข้าวเขียวแล้วกระทบกับแสงแดดอ่อนๆนะครับเนี่ยนะครับสวยเลยนะครับบรรยากาศได้เลยนะครับ นี่ครับผมให้ดูบริเวณโดยรอบ ข้างเคียงที่ดินของเรานะนี่ครับ เนี่ยครับออกไปทีนี้ก็ออกไปทาง บางบัวใหญ่บางบัวทองนะครับทางถนนหมายเลขสามสี่หกนะครับ นี่ครับจากนี้เรามานี่เลยนะครับแล้วก็ทางน้ำนะครับนะนี่ครับทางน้ำนี่คือทางเจ้าของเขา เจาะท่อนะครับลอดใต้ถนนมาแล้วนะครับฟืบมานี่เลยนะครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะครับเราก็ตรงไปนี่เลยนะครับ ตรงๆเป็นตามนี้เลยนะครับที่เราเห็นข้าวเขียวนะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับจะนี่นะครับเป็นพื้นนาทั้งหมดนะนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูตามนี้นะครับแล้วก็ไปเจอกันช่วงท้ายแปลงที่ดินของเราเลยนะครับผมพาไปดูแนวหลักบุตรนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับนี่นะครับเสาเขตของเรานะครับ นี่นะครับนี่คือด้านหลังนะนี่ครับนี่คือเสาของเรานะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ นะครับแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับประมาณต้นมะม่วงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเมตรนะครับความกว้างด้านหลังนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับ นะครับด้านนี้จะมืดหน่อยนะครับจะย้อนแสงพระอาทิตย์นะครับนะครับจากถนนฟืบลงมาถึงผมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสามสิบเมตรนะครับเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ดินของเรานะครับเนี่ยผมให้ดูบรรยากาศนะครับด้านหลังเราก็ยังติด วิวธรรมชาติวิวนานะครับนะนี่ครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวขอบเขตด้านแถบนู้นนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่ ยี่สิบสี่ไร่หนึ่งงานกับอีกห้าสิบสี่ตารางวานะครับก็คือมีสองแปลงนะครับทั้งแปลงด้านติดคลองแล้วก็แปลงใหญ่นะครับเจ้าของขายยกแปลงนะครับอยู่ที่ไร่ละล้านสองนะครับ ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังที่เป็นคันนี่ครับก็จะเป็นคันระหว่างเจ้านี้นะครับกับของเรานะครับมาประกบกันนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ชาวนานะครับเอาไว้วิ่งมาทำสวนทำนานะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็เกือบจะหกโมงเย็นแล้วนะครับเนี่ยช่วงแดดร่มลมตกนะครับบรรยากาศลมพัดเบาๆนะครับเย็นสบายดีด้วยนะ นะครับสำหรับท่านที่จะ ปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับเนี่ยที่ดินแปลงนี้คือสามารถที่จะ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ เนี่ยชาวบ้านนะครับขนาดค่ำมืดแล้วนะครับนะจะหกโมงแล้วครับก็ยัง ทำสวนอยู่นะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็คือที่ดินของเรานะครับเนี่ย ทางนี้ก็จะมืดนะนี่ครับ คือจะย้อนแสงพระอาทิตย์นะครับผมก็พยายาม หันมุมกล้องอีกมุมนึงครับจะได้ไม่ ย้อนแสงนะครับภาพเราจะได้สวยนะครับ ตรงมุมนี้นะครับมุมนี้ถึงจะสวยนะครับดังนั้นย้อนแสงมันจะมืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับส่วนด้านนี้จะเป็นแนวขอบเขตของเรานะครับที่อยู่อีกด้านหนึ่งนะนี่ครับเสาเขตของเราค่อนข้างชัดเจนนะครับนะนี่ครับ อ่าเสาเขตของเราทั้งสี่มุมชัดเจนนะครับจากนี่มานี่ปึ๊บนะครับส่วนด้านนี้นะครับเราก็ไปหาถนนเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ ยี่สิบสี่ไร่หนึ่งงานด้วยนะครับ เจ้าของขายเหมายกแปลงเลยวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและทีมงานนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ